ห้าเหตุผลว่าทำไมเราจึงเข้าวัดเพื่อไปทำบุญ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับห้าเหตุผลที่เราต้องเข้าวัดไปทำบุญ ว่าเราไปวัดเพื่ออะไร และไปทำอย่างไรบ้าง ซึ่งในเรื่องนี้นะครับครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าในเรื่องของการเข้าวัดนั้นเป็นเรื่องของความศรัทธาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ของคนที่มีความเชื่อต่อศาสนามีความศรัทธาอยู่ในจิตใจเป็นอย่างดีอย่างเต็มเปี่ยมถึงจะเข้าวัดได้ และการที่คนเราจะต้องไปวัดหรือไปเข้าวัดนั้นท่านว่าเราก็ควรวางทีท่าให้ถูกต้องควรจะรู้เป้าหมายรู้วัตถุประสงค์ว่าเราไปวัดทำไมไปเพื่ออะไร เราควรเข้าใจให้ถูกต้องตั้งแต่แรกเริ่มเพื่อจะได้สำเร็จประโยชน์สูงสุดซึ่งโดยสรุปแล้วท่านว่าการที่เราไปวัดในแต่ละครั้งนั้นก็เพื่อสำเร็จประโยชน์ห้าประการซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งเราเข้าวัดก็เพื่อเติมเต็มศรัทธา คำว่าศรัทธาก็แปลว่าความเชื่อท่านว่าเป็นตัวจักรสำคัญเป็นชนวนแรกเป็นก้าวแรกเป็นประตูบานแรกที่ทำให้ประโยชน์ในส่วนอื่นๆเกิดดอกออกผล และสำเร็จสมความปรารถนาตามที่ตั้งใจเอาไว้ เพราะหากขาดซึ่งความศรัทธาแล้วทุกอย่างก็จะจบลงสิ้นลง และหมดความหมายทันทีไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ตาม ท่านว่าความศรัทธานี้ทุกคนก็ย่อมมีไม่เท่ากันบางคนมีศรัทธามากบางคนก็มีศรัทธาน้อย และความศรัทธานี้ก็มีโอกาสที่จะเสื่อมลงได้ยกเว้นศรัทธาของผู้ที่บรรลุธรรมแล้วซึ่งจัดว่าเป็นศรัทธาที่มั่นคงเป็นศรัทธาที่ได้มาตรฐานเพราะเป็นศรัทธาที่ประกอบแล้วด้วยปัญญา ซึ่งจะไม่มีวันเสื่อมถอย และการไปวัดในแต่ละครั้ง ท่านว่าก็เป็นการประกาศตนเองในเบื้องต้นว่า เรายังคงมีศรัทธาดีอยู่ ยังยอมรับนับถือ ยังเชื่อ ยังเลื่อมใส ในคำสั่งสอน ในหลักธรรม ในพระรัตนตรัย ในบิดามารดาครูบาอาจารย์ และยังเชื่อในกรรม ในผลของกรรม ในบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ และยังเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว หรือเชื่อว่านรกสวรรค์มีอยู่จริง จึงได้พยายามขวนขวาย เพื่อจะเข้าวัด เพื่อสร้างกรรมดีต่อไป ซึ่งการจะมีศรัทธาตั้งมั่น และมั่นคงเจริญงอกงามขึ้นมาได้นั้น ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายอย่าง เป็นตัวช่วยตัวเสริม อย่างเช่น การได้ฟังธรรม การสนทนาธรรม การไหว้พระสวดมนต์ หรือการเจริญสมาธิภาวนา ก็จะทำให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจ เกิดพลังศรัทธา เพิ่มพูนพัฒนาเจริญขึ้นมาได้ และการที่เราได้พบเห็นคนอื่น ที่เขาพากันทำความดีอยู่ ที่เขายังมีความเชื่ออยู่ ก็จะเป็นอีกแรงหนึ่ง ที่คอยช่วยให้เราเกิดกำลังใจ เกิดพลังศรัทธา ส่งเสริมศรัทธาในการทำความดียิ่งขึ้นต่อไปอีก และยังเป็นเหตุทำให้ตัวศรัทธาที่เรามีอยู่ กลายเป็นองค์ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาถูกต้องตามหลักธรรม หลักกรรม หลักศาสนา เปลี่ยนจากศรัทธาที่ไม่มั่นคง เป็นศรัทธาที่มั่นคงได้ และการกราบไหว้หรือพิธีกรรมต่างๆ ในรูปแบบของศาสนพิธีก็ดี การประพฤติดี ประพฤติชอบของพระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ที่อยู่ในวัดก็ดี หรือกฎระเบียบภายในวัด อาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมภายในวัด ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาศรัทธา เพิ่มพูนศรัทธาให้มั่นคงไว้ได้เช่นกัน ซึ่งความศรัทธาหรือความเชื่อนั้นท่านว่าควรประกอบไปด้วยเหตุผลสี่ประการ จึงจะจัดว่าเป็นศรัทธาที่ถูกที่ดีงามและปลอดภัย นั่นก็คือ หนึ่ง กัมมศรัทธา ความเชื่อในเรื่องกรรม เชื่อในการกระทำ เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อว่ากรรมคือการกระทำนั้นมีอยู่จริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรลงไปโดยมีเจตนา คือจงใจทำทั้งที่รู้อยู่ ย่อมถือว่าเป็นกรรมทั้งสิ้น คือเป็นความชั่วความดีมีขึ้นในตนทันที ก่อให้เกิดผลดี ผลร้ายสืบเนื่องต่อไป การกระทำจะไม่ว่างเปล่าสูญเปล่า และเชื่อว่าผลที่เราต้องการนั้นจะสำเร็จได้ด้วยการกระทำเท่านั้น มิใช่ด้วยการอ้อนวอน หรือนอนคอยโชค แบบหวังผลดลบันดาล ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการกระทำทั้งสิ้น ไม่มีเทพเจ้าองค์ใดจะประทานมาให้เราครับ สอง วิบากศรัทธา ความเชื่อในเรื่องวิบากกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง คือเชื่อว่ากรรมคือการกระทำที่ทำลงไปแล้วนั้น ต้องมีผล และผลนั้นต้องมีเหตุ ผลดีย่อมเกิดจากกรรมดี ผลชั่วย่อมเกิดจากกรรมชั่วครับ สาม กรรมสกตาศรัทธา ความเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เชื่อว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของแห่งกรรมนั้น และจะต้องรับผิดชอบเสวยวิบาก เป็นไปตามกรรมของตนที่กระทำไว้แล้วทุกประการ โดยไม่สามารถหลีกหนีหรือหนีพ้นไปได้ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่วันนี้ก็วันหน้า ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า กรรมจะต้องให้ผลอย่างแน่นอนครับ สี่ ตถาคตโพธิศรัทธา ความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มั่นใจในองค์พระตถาคต ว่าทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ทรงพระคุณอันประเสริฐทั้งสามประการ คือพระมหาบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ และพระมหาปัญญาธิคุณ ทรงตรัสแสดงธรรม และบัญญัติวินัย สั่งสอนไว้ด้วยดีแล้ว ทรงเป็นผู้นำทาง ชี้ทางบรรเทาทุกข์ ชี้สุขเกษมสาร ทรงแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ คือคนเราทุกคนนั้น หากฝึกตนด้วยดี ก็สามารถจะเข้าถึงภูมิธรรม ภูมิปัญญาอันสูงสุด บริสุทธิ์หลุดพ้นไปได้ ดังที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญไว้เป็นแบบอย่างครับ ข้อที่สอง เราเข้าวัดก็เพื่อศึกษาพระธรรม ท่านว่าการศึกษาพระธรรมนั้นก็มีวิธีศึกษาได้หลายวิธี เราจะฟังธรรมะจากสื่อต่างๆ หรือการอ่านหนังสือธรรมะ การค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต หรือไปเรียนในสถานที่ที่มีการสอน ท่านว่าทุกๆที่ก็ย่อมจะให้เราเกิดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องของธรรมะได้เป็นอย่างดี และเมื่อมีความรู้แล้ว เราก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ตามที่เรารู้ ตามที่เราเข้าใจ หรือตามที่เราเรียนมา ก็จะเกิดเป็นผลดีแก่ตัวเราเอง และสังคมสืบต่อไป ซึ่งในแต่ละวัดก็พยายามส่งเสริม อย่างเช่นมีการพิมพ์หนังสือธรรมะ แจกเป็นธรรมทาน หรือแจกซีดีธรรมะ หรือมีการเทศน์ การสอน การอบรมบ่มเพาะ มีกิจกรรมเสริมบุญ เสริมปัญญา เพื่อให้คนที่มาวัดได้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ในหลักธรรมทางศาสนาให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นวัดจึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการไปศึกษาปฏิบัติ ไปเรียนรู้ ไปฝึก ไปหัด เพื่อนำองค์ความรู้ที่มีอยู่ออกมาใช้ ท่านว่าการเข้าวัดก็เหมือนกับการไปโรงเรียน เด็กนักเรียนย่อมมีความรู้ความเข้าใจที่แตกต่างกัน บางคนเก่ง บางคนไม่เก่ง ก็ขึ้นอยู่ที่ระดับคุณภาพของสติปัญญา ความตั้งอกตั้งใจ ความสนใจ และความขยันของแต่ละคน จะให้รู้ให้เท่าเทียมกันนั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ และคนที่เข้าวัดก็เช่นเดียวกัน จะให้ได้บุญให้ได้ปัญญาเท่ากัน เป็นคนดีทุกคนนั้น ก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน แต่ก็ดีกว่าที่เราไม่เข้าไม่เอา และไม่สนใจ เพราะการทำตัวเป็นคนไม่มีวัด ไม่มีศาสนา หรือไม่เชื่ออะไรเลย ก็เป็นเรื่องที่ไม่ปลอดภัย และมีโอกาสผิดพลาดในชีวิตได้มาก เพราะไม่มีหลักยึด คือไปยึดอยู่แค่ทิฏฐิความเห็นของตนเองครับ ข้อที่สามเราเข้าวัดก็เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า พระพุทธเจ้าพระองค์จะทรงเน้นย้ำอยู่เสมอว่า ชีวิตคนเราที่เกิดมานั้น หากเกิดมาแล้วหนึ่งร้อยปี แต่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย การเกิดมานั้นก็จะขาดทุนเสียเวลาเปล่า สู้คนที่เกิดมาเพียงไม่กี่วัน แล้วได้ทำประโยชน์เอาไว้ไม่ได้ ท่านว่าการเกิดเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่ง ทุกคนควรจะได้ทำประโยชน์ให้ครบสมบูรณ์สามประการ จึงจะเรียกได้ว่าไม่เสียชาติเกิด นั่นก็คือประโยชน์ส่วนตนหนึ่ง ประโยชน์เพื่อบุคคลอื่นหนึ่ง และประโยชน์สูงสุดคือมรรคผลนิพพานหนึ่ง ดังนั้นในการเข้าวัดแต่ละครั้ง ทุกคนก็ย่อมมีโอกาสที่จะทำ ซึ่งประโยชน์ทั้งสามประการให้ครบสมบูรณ์ได้ดียิ่งขึ้น และยังเป็นสิ่งที่สามารถแสดงออกให้เห็นเป็นรูปธรรมได้มากที่สุด อย่างเช่นในส่วนประโยชน์ตนนั้น ก็ได้ทำบุญกิริยา เราได้ให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนาอย่างเต็มที่ ซึ่งการไปวัดในแต่ละครั้งนั้น ก็ยังได้มีส่วนช่วยส่งเสริมสนับสนุน บำรุงวัดศาสนา รักษาวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามเอาไว้ และยังได้เป็นกำลังสำคัญ ช่วยส่งเสริมสนับสนุน ให้พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาที่ท่านอยู่ปฏิบัติธรรมภายในวัด ได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของปัจจัยสี่ จะได้มีเวลาศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม ได้เผยแพร่ธรรม ได้ทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมีความกังวลใจ ส่วนเงินทองที่เราบริจาคทำบุญไปนั้น ก็จะได้ใช้ในการพัฒนาวัด สร้างวัดเพื่อให้เป็นสถานที่สัปปายะสะดวกสบาย ให้แก่ผู้ที่มาทำบุญในวัด ในโอกาสต่างๆได้ใช้สอย และบางส่วนก็ได้แบ่งช่วยในการกุศลต่างๆ ล้วนแต่ก่อให้เกิดประโยชน์สุขเพื่อบุคคลอื่นทั้งสิ้น ส่วนประโยชน์สูงสุดนั้นท่านว่าก็เพื่อมรรคผลนิพพาน เพราะการที่เราได้ทำในส่วนประโยชน์ตนและคนอื่นอย่างงดงามดีแล้วครบถ้วน ก็เท่ากับเราได้ลดละกิเลสละความเห็นแก่ตัวลงได้อย่างมาก ซึ่งในส่วนนี้ก็เท่ากับว่าเราได้สร้างเหตุปัจจัยเพื่อให้สำเร็จประโยชน์ในเรื่องมรรคผลนิพพานได้โดยตรงครับ ข้อที่สี่เราเข้าวัดก็เพื่อหนีโทษกามคุณ ท่านว่ากามคุณก็คือ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส อันเป็นสิ่งที่น่ารัก น่าใคร่ น่าปรารถนา เป็นเครื่องผูกมัด รัดรึงจิตใจ ให้เพลิดเพลิน หลงไหล คลั่งไคล้ มีรสอร่อย ทำให้คนหลงติด หลงยึดว่าเป็นของดีมีอยู่จริง เป็นของมีค่ามีคุณ เป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิต รวมถึงทรัพย์สมบัติ สามีภรรยา หน้าที่การงานลูกหลานสัตว์เลี้ยง ที่เป็นสมบัติของเรา ที่เราอุตส่าห์หามาสร้างมา เราก็หลงติด หลงยึด หลงเพลิดเพลิน โดยมีความเข้าใจ และยึดถือกันว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะนำความสุขมาสู่ตนเองโดยส่วนเดียว ซึ่งสิ่งอื่นนอกจากนี้ไม่มีแล้ว จะต้องเป็นสิ่งนี้เท่านั้น จึงจะทำให้ชีวิตมีความสุขได้ ท่านว่าเราไปให้ความสำคัญ แต่ในสมบัติภายนอก โดยไม่ได้คำนึงถึงความสำคัญในด้านของจิตใจ ในด้านของธรรมะ ด้านที่เกี่ยวกับบุญกุศล หรือเกี่ยวกับวัดศาสนา อันเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขทางใจที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการขัดเขลาขูดเกลาจิตใจของตนเอง เพื่อเป็นการฝึกปล่อยละปล่อยวาง คลายสมมุติความยึดติด เพื่อเตรียมพร้อมซ้อมใจเป็นการทำใจ เป็นการป้องกันไว้แต่แรก และเพื่อความเข้าใจในสิ่งสมมุติ เราจำเป็นจะต้องหัดละ หัดปล่อย หัดวาง หัดสละ และหัดทิ้งมันลงไปเสียบ้าง เพื่อคราวที่เราประสบกับเหตุการณ์ที่ร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นกับเราทุกคนกับทุกชีวิต ไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่างแน่นอน เราจะได้ทำใจวางใจให้เป็น และปรับตัวทัน ยอมรับกับความจริงให้ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีสภาพที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่ใช่ของเราไม่เป็นของเรา เป็นเพียงแค่สมบัติภายนอก เป็นสิ่งอาศัยชั่วคราว เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเท่านั้น จะได้ไม่หลงยึดติดผูกพัน จมปลักอยู่แบบนี้ ฉะนั้นท่านว่าการไปวัดก็เพื่อเราจะได้หัดจากตอนเป็นๆ หัดทิ้งตอนเป็นๆ ก่อนที่มันจะจากเรา และเมื่อเราและมันจะจากจริงๆ ทั้งในช่วงที่ตอนเป็นๆอยู่ และในตอนตาย จิตใจจะได้สงบสุข ไม่เป็นทุกข์ทรมาน กลัดกลุ้มรุมร้อน และกลุ้มใจในภายหลัง อย่างที่เป็นกันอยู่จนมากเกินกว่าเหตุครับ ข้อที่ห้า เราเข้าวัดก็เพื่อต้นทุนนิพพาน คำว่าต้นทุนก็คือเหตุปัจจัย คือบุญกุศล คือบารมีธรรม ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสย้ำเตือนตลอดเวลาว่า เพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมี สรุปความก็คือเราทำอย่างไรก็จะต้องได้อย่างนั้น ซึ่งการเข้าวัดก็เพื่อเข้าไปอบรม สั่งสมบุญบารมีและความดีต่างๆ เพื่อให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ช่วยส่งเสริมเติมเต็มสนับสนุน ให้เราเกิดพลังบุญ มีพลังปัญญา ก่อให้เกิดเป็นวาสนาบารมี เป็นอุปนิสัยหนุนส่ง บ่มอินทรีย์ทางธรรม ให้แก่กล้ายิ่งขึ้น เพื่อการเข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพานให้ได้ เหมือนการบำเพ็ญบารมีธรรม เพื่อตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า กว่าที่ท่านจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้า กว่าจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้นั้น พระองค์ก็ต้องสั่งสมบุญบารมี มาหลายภพหลายชาติหลายอสงไขย พระอรหันตสาวกก็เช่นเดียวกัน ท่านก็บำเพ็ญบุญบารมีมาหลายภพชาติเช่นกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านว่าเราทุกคนก็ล้วนมีสิทธิ์ มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ในชาตินี้ หรือในภพชาติต่อไป เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าอินทรีย์บารมีธรรมของเรานั้นแก่กล้าพร้อมหรือยัง บุญบารมีของเราใกล้เต็มแล้วหรือยัง ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดท่านว่า เราก็ต้องภาคเพียรพยายามหมั่นอบรมบ่มเพาะไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บคะแนนเพื่อสั่งสม เก็บต้นทุน เติมเต็มต้นทุน ทำเหตุปัจจัยไว้ให้สมบูรณ์พร้อม เพื่อจะได้เป็นเชื้อ สั่งสมไว้ให้มากที่สุด ถือว่าเป็นการดีที่สุด ซึ่งจะมัวรอให้สำเร็จโดยที่เราไม่ลงมือทำอะไรเลยนั้น ก็ดูจะเป็นไปไม่ได้ เราควรจะรีบทำเสียตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ให้เร็วที่สุด ให้ดีที่สุด ดังนั้นการปฏิบัติในเรื่องของทาน ศีล ภาวนาก็ดี การปฏิบัติในศีล สมาธิ ปัญญาก็ดี ล้วนแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นแนวทางแนวธรรม ที่จะนำพาเราให้เข้าถึงมรรค ถึงผล ถึงพระนิพพาน ได้ในที่สุด สมปรารถนาทุกประการ ฉะนั้นท่านว่าการที่เราไปวัดในแต่ละครั้ง ก็ควรให้สำเร็จในประโยชน์ทั้งห้าประการ และเราเองก็ควรเลือกวัดที่จะเข้าไปด้วย เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ดังที่กล่าวมาแล้ว ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ไพศาล แก่ตนเองสืบต่อไป ทุกภพทุกชาติ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราจึงต้องเข้าวัดทำบุญครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ